โอ้สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่นมในกัมพูชาเนี่ยมันหมดประเทศ ขนาดบริษัทนมเนี่ยยังต้องออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้คนเขมรทุกคนเนี่ยกินกาแฟแบบไม่ใส่นมกันไปก่อนนะครับหรือว่ากาแฟออริกาโน แล้วเดี๋ยวจะเร่งผลิตนมให้เพียงพอกับความต้องการแถมมีการเรียกร้องให้คนเขมรที่เคยกักตุนนมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าอย่าฉวยโอกาสแบบนี้เลยพยายามเอาของเนี่ยออกมาทยอยขายบ้างเพราะแค่ไม่มีนมไทยเนี่ยมันก็ลำบากยากเข็ญกันมากแล้วแต่คนเขมรบางคนก็เลือกที่จะทำร้ายเขมรด้วยกันเองก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าดิ้นกันพล่านกันเลยก็ว่าได้ ก็อย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ปาเข้าไปอาทิตย์ที่3แล้วที่คนกัมพูชาเขาทำแคมเปญว่าจะเลิกใช้สินค้าไทยกันทั้งประเทศนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยทางประเทศไทยก็มีมาตรการเช่นเดียวกันคือให้จำกัดการส่งสินค้าเข้าไปที่กัมพูชานะครับรู้สึกว่าแต่ละด่านเนี่ย1วันห้ามมีรถขนส่งสินค้าเกิน50คันนะครับหรือบางด่านเนี่ยหนักกว่า50คันเองนะคือให้ผ่านแค่20คันมันก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคในเขมรเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับเพียงแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคนเขมรเขาก็ยังคงใช้ชีวิตกันได้ตามปกติเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการกักตุนสินค้าไทยเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเพียงแต่ที่ไทยเริ่มต้นระงับสินค้าส่งไปที่กัมพูชาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ปาเข้าไปอาทิตย์ที่3แล้วนะซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เริ่มเห็นผลกระทบอย่างชัดเจนนะครับสินค้าหลายๆอย่างของกัมพูชานั้นค่อยๆที่จะหดหายไปเรื่อยๆโดยเฉพาะพวกของกินของรับประทานของอะไรก็ตามที่เอาใส่ปากเพราะมันเป็นสิ่งของที่เก็บได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับและล่าสุดเนี่ยมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นฉ่ำๆเกี่ยวกับเรื่องนมเพราะกลายเป็นว่านมตอนนี้เป็นอาหารที่ขาดแคลนมากที่สุดในกัมพูชานะครับโดยมีเพจของเขมรหลายต่อหลายเพจเลยนะครับได้มีการออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับหลายๆประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนมนะครับอย่างแรกก็คือตอนนี้เนี่ยนมไทยมันหายไปไหนหมดทำไมถึงไม่มีการขายนมไทยในห้างสรรพสินค้าเลยไม่ว่าจะเป็นนมไทยที่นำเข้ามาจากประเทศไทยหรือเป็นนมไทยที่นำเข้ามาจากประเทศเวียดนามหรือเป็นนมไทยที่นำเข้ามาจากประเทศลาวตอนนี้คือนมไทยเนี่ยขาดแคลนมากๆซึ่งคนที่ออกมาเรียกร้องตามหานมไทยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่เปิดร้านกาแฟแล้วก็ทำสูตรเลียนแบบพวกอเมซอนนั่นแหละน้าเนี่ยไปแอบสืบสูตรกาแฟเขมรมาแล้วนะครับโอ้โหถ้าสั่งลาเต้เนี่ยคือเขาใส่นมเนี่ยค่อนแก้วเลยนะครับเรียกได้ว่าเกือบเต็มกันเลยทีเดียวดูเหมือนกับเป็นน้ำนมผสมกาแฟเสียมากกว่านะแล้วมันก็มีอยู่ช่วงนึงนะครับที่คนเขมรเนี่ยพยายามคิดสูตรใหม่ก็คือการเอานมเขมรยี่ห้อต่างๆเนี่ยเอามาผสมแทนนะครับ เพียงแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับรู้สึกว่ากลิ่นกับรสชาติเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะยิ่งเอานมเขมรมาผสมเนี่ยลูกค้าก็ยิ่งจะหายไปทีละนิดทีละนิดสุดท้ายก็เลยมีการตั้งกระทู้ตามหานมไทยกันให้วุ่นแถมแค่นั้นไม่พอนะครับบริษัทนมที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชาที่มีชื่อว่าคิริสุฟาร์มนะครับเดี๋ยวนะนมเขมรแต่ทำไมชื่อแม่งญี่ปุ่นญี่ปุ่น ได้ออกมาโพสต์ในเพจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนมกำลังขาดแคลนมากๆแล้วก็อยากให้คนเขมรทุกๆคนเนี่ยรอสักพักรอให้บริษัทเนี่ยผลิตนมออกมาก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยนอกจากว่านมจะขาดตลาดแล้ววัตถุดิบก็ขาดตลาดด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากประเทศไทยหรือเปล่า ถึงอ้างว่าขาดตลาดแบบนี้นะแถมแค่นั้นไม่พอนะครับไม่น่าเชื่อว่าบริษัทใหญ่อย่างคิริสุฟาร์มเนี่ยจะมีการออกมาเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนในช่วงนี้งดการดื่มนมกันไปก่อนนะครับก็คือถ้าหากสั่งกาแฟเนี่ยก็รบกวนให้กินกาแฟแบบออริกาโนหรือว่ากาแฟดำกาแฟเพียวๆกาแฟสดๆหรือเมนูอะไรก็ตามที่ไม่มีส่วนผสมของนมกันไปก่อนเพราะถ้าหากเลิกกินกาแฟกันไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะส่งกระทบเป็นวงกว้างที่ใหญ่กว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้าคนเลิกกินกาแฟกันเนี่ยร้านกาแฟก็อาจจะมีผลกระทบได้บางร้านที่สายป่านไม่ยาวพอก็อาจจะต้องปิดตัวลงไปนะครับและในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกร้องให้คนเขมรทุกคนที่ก่อนหน้านี้เคยมีการแอบกักตุนสินค้ารบกวนทุกๆคนขายสินค้าออกมาบ้างไม่ใช่ว่าคิดแต่เรื่องเงินพยายามกักตุนสินค้าและสินค้าเนี่ยมันถูกขายออกในราคาสูงๆการทำแบบนี้มันเป็นการทำลายคนเขมรด้วยกันเองชัดๆทางบริษัทเราเนี่ยขอประณามคนเหล่านั้นก็มีการออกมาโพสต์ Facebook ของบริษัทคิริสุฟาร์มนะครับแถมแค่นั้นไม่พอนะครับในตอนนี้คนเขมรก็เริ่มไม่พอใจแล้วนะครับที่ สื่อของประเทศไทยเนี่ยได้เอาข่าวว่ากัมพูชานั้นนมขาดแคลนไปตีแผ่นะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะครับนิสัยรับความจริงกันไม่ได้คือตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคนเขมรเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการให้คนไทยเนี่ยรู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กัมพูชานั้นนมหมดประเทศเขาเนี่ยอับอายมากๆที่จะโดนคนไทยล้อนะครับว่าไม่มีนมกินเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเล่นใหญ่เล่นโตนะครับมีการออกมาตะโกนโวกเวกโวยวายว่าเราไม่ต้องการสินค้าของคนไทยโว้ยเรามีสินค้าที่ผลิตได้ภายในประเทศเราไม่งอหรอกสินค้าไทยแต่พอเข้าจริงเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้นะครับออกมาดิ้นกันพล่านเรียกร้องหาแต่สินค้าไทยกันทั้งนั้นก็เลยมีการทำแคมเปญว่าเราต้องช่วยกันแบนสินค้าไทยเหมือนเดิมช่วงนี้ใครอยากกินกาแฟก็กินกาแฟดำกันไปก่อนนะจ๊ะอ่ะก็เอาที่สบายใจกันแล้วกันนะครับนะก็สนับสนุนนะให้กินกาแฟดำกันเยอะๆจะได้ย้อนอดีตกลับไปอยู่ในยุคของเขมรโบราณกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนเขมรที่ในช่วงนั้นเนี่ยไม่เคยรู้จักกับอาหารหวานไม่เคยรู้จักกับน้ำตาลนะครับรสชาติอร่อยเนี่ยไม่รู้จักรู้จักแต่อาหารป่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เริ่มทราบว่าตอนนี้อยู่กันไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากไม่มีนมไทยเนี่ยเอาไว้ใช้รับประทานพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าจริงๆราคานมมันไม่ขึ้นหรอกแต่เพราะพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรบางคนนี่แหละที่พากันกักตุนสินค้าและไม่ยอมปล่อยสินค้าออกมาจากตลาดทำให้เกิดความต้องการสูงและราคาสินค้ามันก็ดีดขึ้นไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคิดอีกมุมหนึ่งการที่เราขาดแคลนนมก็เท่ากับว่าที่ประเทศไทยนั้นนมน่าจะเหลือภายในประเทศมากมายและมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะหาที่ระบายออกไม่ได้และสินค้าเหล่านั้นจะต้องเอาไปเททิ้งคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเห็นมีคนบอกว่านมไทยอาจจะไม่มีที่ระบายและต้องนำนมไปเททิ้งมีใครรู้หรือเปล่าว่าพวกเขาเอานมเหล่านั้นไปเททิ้งที่ไหนคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่ามีแต่คนพูดเรื่องนมไม่มีคนพูดเรื่องน้ำเปล่าบ้างหรอเพราะตอนนี้น้ำเปล่าบางที่ก็เริ่มไม่มีขายแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แย่มากๆพวกเขาไม่น่าเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของกัมพูชาเลยไม่งั้นรัฐบาลของเราก็คงอนุญาตให้เราใช้สินค้าไทยกันได้ตามปกติตอนนี้ดูสิสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเขมรเริ่มใช้ชีวิตกันยากลำบากอินเทอร์เน็ตเริ่มช้าไฟก็ติดติดดับดับน้ำมันโอเคยังพอมีอยู่แต่สินค้าอุปโภคบริโภคถ้ามันค่อยๆหมดลงเรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นประเทศไทยไม่ควรต้องการแผ่นดินของเขมรแต่แรกพวกเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้เราใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้กาแฟอเมซอนกับกาแฟในเซเว่นก็เริ่มเลิกขายบางเมนูที่มีนมผสมกันบ้างแล้วแต่ร้านของพวกเขายังคงเปิดได้เพราะเป็นบริษัทที่ใหญ่สงสารก็แต่ร้านเล็กๆของเขมรเรานี่แหละถ้าหากไม่มีนมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อมันไม่มีทางอื่นเลยหรอที่จะแก้ไขได้อย่างเช่นการตั้งบริษัทนมในกัมพูชาให้มันมากขึ้นกว่าเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ็บปวดมากๆที่เห็นสื่อในประเทศไทยออกข่าวว่ากัมพูชาเราขาดแคลนนม และมีบอกอีกด้วยนะว่าอนาคตพวกเขาจะรอดูวันที่กัมพูชานั้นไม่มีน้ำมันกับไม่มีแก๊สพวกเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงจะเอาอะไรมาเติมยานพาหนะหรืออาจจะต้องกลับมาใช้การขี่ช้างการขี่ควายนี่คือสิ่งที่พวกเขานั้นดูถูกเราคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไม่ต้องห่วงรอให้มันผ่านช่วงนี้ไปได้ก่อนเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเพราะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่บริษัทผลิตนมในกัมพูชานั้นกำลังแก้สถานการณ์กันอยู่คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสมัยก่อนต้องกินลาเต้ทุกวันแต่ถ้าหากมันไม่มีนมจริงๆฉันก็จะยังคงสนับสนุนร้านกาแฟในเขมรต่อไปด้วยการกินกาแฟอเมริกาโน่คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้คือบริษัทผลิตนมไม่เพียงพอกับความต้องการและคนเขมรบางคนที่หัวใสก็ถือโอกาสกักตุนสินค้าและขึ้นราคาสินค้าซ้ำเติมคนเขมรด้วยกันเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากๆขนาดบริษัทอันดับหนึ่งในกัมพูชายังโพสต์ว่าตอนนี้นมขาดแคลนแต่ทำไมพ่อค้าแม่ค้าในกัมพูชาถึงได้มีนมออกมาขายในราคาสูงพวกเขาไปรับนมมาจากไหนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่นั้นจัดการเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อค้าแม่ค้ากักตุนสินค้าและเรื่องปัญหาสินค้าขาดแคลนเราจะต้องพยายามหาสินค้าเข้ามาทดแทนเป็นการด่วนอย่าให้พวกเสียมนั้นมาดูถูกเราได้ให้พวกเขารู้ว่าถึงไม่มีสินค้าไทยพวกเราก็ยังใช้ชีวิตกันได้อย่างมีความสุขคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องตรวจสอบดูดีๆว่าคนที่ขายของเกินราคาสินค้ามันเป็นคนเขมรจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นพวกคนไทยที่มาทำงานในกัมพูชาหรืออาจจะเป็นคนเวียดนามที่มาทำงานในกัมพูชา ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ 100% ของคนเขมรก็คือจะออกมาดิ้นกันพล่านเลยนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนมขาดแคลน ก็เป็นตามความคาดหมายนะครับประมาณสัก3อาทิตย์นี่แหละที่น้าเคยทำนายเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวพอสินค้าไทยมันค่อยๆหมดสต็อกเนี่ยมันจะเกิดความโกลาหลเกิดความวุ่นวายกันขึ้นนะครับและน้าก็เดาเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆไม่แน่นะครับมันอาจจะเกิดการจลาจลขึ้นก็เป็นได้ คิดง่ายๆนะครับจากปกติเนี่ยเราใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบายแล้ววันดีคืนดีดันไม่มีของกินเนี่ยให้ซื้อเอาไว้รับประทานซะอย่างนั้นนะครับเราเนี่ยจะทำยังไงกันแน่นอนนะครับถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยก็คงจะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นแก้ไขแต่ที่กัมพูชาเนี่ยรัฐบาลห้ามลงถนนนะครับซึ่งนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วคนเขมรเนี่ยพวกเขาจะหาทางออกกันยังไงอย่าบอกนะครับว่าจะกลับไปต้มกบต้มเขียดกินจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเขมรโบราณที่ถูกแกะสลักเอาไว้อยู่บนกำแพงวัดอังกอร์จะใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงๆเหรอครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ1-2คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ